หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับคุณผู้ชมครับฝากมาจากสภากาชาดไทยนะครับชวนท่านผู้ชมร่วมบอกเล่าความทรงจำที่ดีในการบริจาคโลหิต เนื่องในวันกาชาดโลกแปดพฤษภาคม จึงเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับแปดพฤษภาคมเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายอังรีดูนัง ผู้ให้กำเนิดกาชาดสากล เชิญท่านผู้ชมร่วมบริจาคโลหิตได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งก็คือวันนี้ถึงแปดพฤษภาคม ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติที่ถนนอังรีดูนังและส่วนภูมิภาคในหลายจังหวัด ผู้บริจาคโลหิตจะได้รับปากกาบันทึกความทรงจำที่ดีกับการบริจาคโลหิตเป็นที่ระลึก แล้วก็เชิญเขียนข้อความประทับใจ
บน Wall of Humanity นะคะ หรือว่ากำแพงแห่งมนุษยธรรมค่ะ ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติถนนอังรีดูนังนะคะ
และยังสามารถร่วมกิจกรรมผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ
โดยโพสต์เรื่องราวความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตผ่านทาง Facebook Fanpage ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง แปด พฤษภาคมเลยนะคะ ทุกข้อความที่ดีจะได้รับเข็มกลัดกาชาดโลกเป็นที่ระลึกค่ะ ส่วนร้อยข้อความที่โดนใจนะคะ ได้รับเสื้อยืดทีเชิ้ตกาชาดโลกเป็นที่ระลึกค่ะ
นี่แหละครับเชิญได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้จากสภากาชาดไทย วันกาชาดโลกคือแปดพฤษภาคม นะครับ ว่ากันต่อครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เป็นกรณีของข่าวที่สะเทือนใจก็คือ
ค่ะ
พบสาวผมทองถูกฆ่าเสียชีวิต ทีแรกที่พบศพนะครับริมถนนทางเข้าหมู่บ้านวารุณีห่างจากถนนสายเอเชียเข้ากทมประมาณสองกิโลตรงบางปะอิน ลักษณะนั้นแต่งตัวค่อนข้างเปรี้ยวใส่ทองรูปประพันธ์ ถูกทิ้งเอาไว้ริมถนนทางเข้าหมู่บ้านบารุณีห่างจากบ้านเรือนไม่มากนักรอบๆก็มีหอพักกระจายอยู่ไปทั่วเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยย้อมแดงยาวนะครับมือขวาสวมกำไลเงิน มือซ้ายใส่นาฬิกาสีคล้ายทองแล้วก็ยังมีแหวนมีสร้อยคอ สำคัญเนี่ยมีร่องรอยฟกช้ำที่ลำตัวคล้ายถูกทำร้าย โดยเฉพาะที่คอ เป็นรอยฟกช้ำ แล้วก็กระดูกหักหมุนได้เลยเนี่ยนะฮะ ผู้กำกับโรงพักบางปะอินบอกนะครับว่าติดตามจนทราบว่าผู้ตายชื่อขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับเพราะในเวลาต่อมา ก็เป็นคดีความรุนแรงในครอบครัว แต่อายุสามสิบห้าปี ทำงานอยู่ที่ อยุธยาที่วังน้อยห่างจากจุดเกิดเหตุสักเจ็ดกิโล ทันทีที่ตำรวจรู้ว่าผู้ตายเป็นใคร ก็เชิญพ่อกับแม่และสามีผู้ตายมาสอบปากคำ แต่ตอนแรกก็ยังไม่สามารถชี้ถึงประเด็นของคนร้าย แต่ตำรวจก็เชื่อว่าน่าจะมาจากปมชู้สาว จนกระทั่งในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับ ตำรวจเชิญตัวสามี มาสอบสวนเนี่ยนะครับ สามีเนี่ยอายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับ ส่วนผู้ตายเนี่ยอายุ สามสิบห้า สามีให้การนะครับว่าหลายปีก่อนภรรยาทำงานโรงงานอุตสาหกรรมก่อนที่ตนใช้ออกจากงานมาคอยดูแลบ้านและรับเสื้อผ้ามาเย็บที่บ้าน ภรรยายังทำหน้าที่เป็นเหรัญญิกของหมู่บ้านด้วย สามีบอกนะครับว่าระยะระยะหลังเนี่ยจับได้ว่าภรรยาไปมีความสัมพันธ์กับนายบาสไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง แล้วมาขอร้องอันนี้เขาให้การนะฮะมาขอร้อง ตน ว่าให้แบ่งวันให้ภรรยาไปอยู่กับนายบาสสองวันอยู่กับตนสองวันแต่ตนไม่ยอม จนล่าสุด ภรรยามาขอไปเที่ยวกับนายบาสที่ชลบุรี อ้างว่าเพื่อไปตกลงกันว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้ว สามีเนี่ยให้การนะครับว่าระหว่างนั้น ตนส่งข้อความผ่านไลน์ถามว่าเดินทางไปถึงไหนอย่างไร แล้วก็ย้ำไปว่า อย่าให้ใครลุกล้ำของสงวนอย่างเด็ดขาด แค่จากไปหนึ่งวันหัวใจก็จะสลายแล้ว กระทั่งภรรยากลับมาเมื่อกลางดึก ยี่สิบเจ็ด เมษายนตนขับรถออกไปรับ หลังจากนั้นก็ลาหยุดงานหนึ่งวันเพื่ออยู่กับภรรยาจนถึงช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบแปด เตรียมจะออกไปทำงาน สามีเนี่ยให้การว่าตนเตรียมจะออกไปทำงานแต่ปรากฏว่าภรรยาออกจากบ้านโดยมีรถเก๋งมารับตัวไป จากนั้นตนพยายามจะติดตามแต่ไม่พบ ตนก็ไปทำงานจนกระทั่งมาทราบข่าวว่าภรรยาเป็นศพเสียชีวิต รู้สึกเสียใจมากเพราะทางญาติญาติภรรยาคิดว่าตนเป็นคนฆ่า ทั้งที่ตนเนี่ยรักภรรยามาก ยอมทั้งที่รู้ว่าไปกับผู้ชายอื่นก็ยอมรับเพราะรักมาก ถ้าจะฆ่าคงจะฆ่าตั้งแต่ที่รู้ แต่ยอมรับว่าเคยมีปากเสียงกันบ้างแต่ไม่รุนแรง ตำรวจตรวจสอบรถเก๋งของสามีพบว่าไปล้างทำความสะอาดมาแล้วเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ไปล้างอัดฉีดมานะคะ แต่ว่าก็ให้เจ้าหน้าที่เก็บดินที่ตกอยู่บนพื้นรถ แล้วก็ยังมีคราบเลือดในรถ แล้วก็มีลายนิ้วมือแฝงในรถด้วย
ขณะเดียวกันนะครับระหว่างที่สามีถูกเจ้าหน้าที่สอบสวนอยู่นั้น มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งนะครับซึ่งอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นประธานชุมชนของหมู่บ้านซึ่งสนิทสนมกับฝ่ายภรรยา ที่ตำรวจเชิญมาสอบปากคำด้วย จู่ๆเพื่อนบ้านคนนี้เป็นผู้หญิงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเกิดเป็นลมล้มพับ สักพักก็ได้สติแล้วร้องไห้ฟูมฟายพูดแต่ว่า พี่ทีฆ่าหนูทำไม นี่หนูเล็กเองพี่ทีเขานอนกับหนูเขาบีบคอหนู จับหนูขึ้นรถเอาศพหนูมาทิ้ง หนูขอคบพี่ทีหนูจะคุยกับพี่ที อันนี้ตอนที่อยู่กับตำรวจ ก็เห็นว่าตะลึงกันทั้งโรงพักนะครับจู่ๆมาบอกว่าเขานอนอยู่กับหนูและเขาบีบคอหนูและเขาจับหนูขึ้นรถเอาศพหนูไปทิ้งหนูขอพบหนูขอคุยกับพี่ที ตำรวจก็เลยเอาตัวฝ่ายสามีมาพบกับเพื่อนบ้านคนนี้ซึ่งอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ก็ทันทีที่เจอหน้ากันเพื่อนบ้านคนนี้ก็โผล่เข้ากอดตัวสามีเนี่ยนะคะ แล้วก็บอกว่าหนูรักพี่ทีนะ พี่ทีทำหนูทำไม
นักข่าวบอกนะครับว่าฝ่ายสามีสีหน้าถอดสีตกใจแล้วก็พยายามจะบอกว่าไม่ได้เป็นคนทำ ตำรวจนำตัวสามีไปสอบสวนต่อในเวลาต่อมาจนกระทั่งยอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าภรรยาของตัวเองแต่ไปดูช่วงนี้ก่อนนะฮะ
เป็นคนฆ่า
กำลังยุ่งอยู่พี่อุตุนแป๊บนึง
ทำไมพี่ทีทำกับหนูแบบนี้
แป๊บนึง
ฮะ พี่ทีกราบหนูก่อนพี่ทีกราบตีนหนูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเฉย
พี่ทีเป็นคนทำให้หนู หนูหายใจไม่ออกเลยพี่ทีรู้ไหม พี่ทีทำไมทำกับหนูแบบนี้ พี่ พี่ทีทำไมทำกับหนูแบบนี้ พี่ที พี่ที พี่ทีต้องยอมรับกับเขาแต่ว่าพี่ทีทำกับหนูแบบนี้ หนูรักพี่ทีนะ พี่ที พี่ทีต้องพูดความจริงกับเขาไปพี่ที หนูรักพี่ทีนะ ที่หนูไปหนูก็บอกพี่ทีแล้ว ว่าหนูจะไปตัดสินใจกับผู้ชายคนนั้น พี่ทีไม่เข้าใจหนู หนูรักพี่ที เข้าใจไหม อันนี้แรกเองนะไม่ใช่นะนี่นะ พี่ที พี่ที หนูรักพี่ที เข้าใจไหมพี่ที ทำไมพี่ทีทำกับหนูแบบนี้พี่ที
มามึงเชื่อไหมว่าเป็นเมียมึงเชื่อปะ ไม่เชื่อใช่ไหมเออไม่เชื่อไม่เป็นไร เพราะว่าเขามีอาการแบบนี้นะ
พี่ที
เพราะว่าเขาบอกเขาไม่ใช่ตัวนะอยู่ดีเขาก็
พี่ที รับสภาพกับเขาคนเถอะพี่ที แล้วพี่ที จะไม่สบายพี่ทีหนูรักพี่ทีนะ
จากนั้นเนี่ยนะครับ สามีก็รับสารภาพโดยยอมรับนะครับว่าฆ่าด้วยการบีบคอภรรยาเพราะความโกรธแค้น โดยจับได้ว่ามีความสัมพันธ์กับนายบาสหลังจากบีบคอจนหมดสติแล้วก็เลยเอาใส่เสื้อผ้า แล้วนำศพใส่รถเก๋งเอาไปทิ้ง ช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจอยุธยาและบางปะอินก็ควบคุมตัวสามีไปทำแผนประทุษกรรมประกอบกับรับสารภาพ ที่บ้านนั่นแหละครับโดยเริ่มตั้งแต่บีบคอผู้ตายตรงที่นอน แล้วอุ้มร่างลงจากบ้านขึ้นรถ ขับเอามาทิ้งที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านบารุณีที่บางปะอิน โดยให้การระหว่างทำแผนด้วยนะครับว่าฆ่าภรรยาของตนเองจริงด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้ชายเขาอ้างอย่างนั้นที่ภรรยาที่อยู่กับเราทุกวัน ถูกเพื่อนหรือคนที่ไม่รู้จักมาล้วงไปอยู่ด้วย เจอมาทุกปีตั้งแต่อยู่กินด้วยกันแต่นี่เขาพูดฝ่ายเดียวนะครับฝ่ายภรรยาไม่มีโอกาสพูดแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะเตือนไปยังครอบครัวต่างๆ อินเทอร์เน็ต ไลน์ เฟซบุ๊ก เป็นชนวนเหตุที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก ถ้าปล่อยให้เล่นกันไม่อยู่ในสายตาก็จะถูกบุคคลที่แอบแฝงมาหลอกภรรยามาหลอกลูกเรามาหลอกคนในครอบครัวของเราไป ครอบครัวแตกแยก แล้วสุดท้ายก็จะต้องมาตัดสินปัญหาด้วยวิธีการแบบเขานะคะ
อ่ะ ว่ากันไปตามกระบวนการต่อไปนะครับ มาดู เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาน่าตกใจ ปทุมธานี ยิงกันกลางสนามแข่งลูกอดีตรองผู้บัญชาการจังหวัดเกิดบาดเจ็บสาหัสไปเจ็ดคน เที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาตำรวจคลองห้ารับแจ้งเหตุยิงกันมีผู้บาดเจ็บบริเวณสนามแข่งรถบางกอก แดกอเวนิวนะครับที่คลองหลวงปทุมธานีตรงคลองห้า จุดเกิดเหตุพบมาสด้าสีขาวถูกลูกปืนที่กระจกหลังสามรูฝากระโปรงอีกหนึ่งรูประตูหน้าซ้ายอีกสามรู กับฮอนด้าอีกคันหนึ่งมีลูกกระสุนเข้าที่กระจกหน้าหนึ่งรูกระจกประตูซ้ายหนึ่งกระจกประตูขวาหนึ่งรูประตูขวาอีกหนึ่งประตูซ้ายอีกหนึ่ง ผู้บาดเจ็บมีทั้งหมดเจ็บเจ็ดคนด้วยกันนำส่งโรงพยาบาลคลองหลวงนะครับไปก่อนแล้วสามคน คุณฉัตรชัยพระครูถินถูกยิงที่ต้นคอ คุณฉัตรชัยรัตนวงศ์ถูกยิงที่ด้านหลัง และคุณเอกชัยดวงเกิดถูกยิงที่หลังอีกสี่คนไม่ทราบชื่อถูกนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง ก็ปรากฏว่าคุณฉัตรวงศ์รัตนวงศ์เนี่ยเป็นลูกของอดีตรองผู้ว่าปทุมธานี แล้วก็ยังมีรถเก๋งโดนลูกกระสุนปืนได้รับความเสียหายอีกสองคัน สอบถามนายฉัตรชัยพระครูถินบอกนะครับว่าตนเองเนี่ยมาดูรถแข่งเมื่อวานนี้มีการจัด Midnight Speed Party ครั้งที่เจ็ด ระหว่างที่เดินอยู่ที่จุดปล่อยรถได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแล้วก็รู้สึกเจ็บที่หลัง
รู้สึกเจ็บ ก็เลยจับดูก็รู้ว่าถูกยิงอะนะคะ ส่วนเพื่อนของคนเจ็บอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าคนที่ยิงเนี่ยคือนายเคน เป็นหัวหน้าแก๊งนาระกะสีแดง นารกะสีแดงอะนะคะ แก๊งรถซิ่งชื่อดังย่านปากน้ำสมุทรปราการค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ดูแล้วน่าจะเป็นการแก้แค้นกันระหว่างแก๊งรถซิ่งสองแก๊งค่ะ ก็คือหัวหน้าแก๊งนารากะสีแดงกับแก๊งนากาโอกะที่เคยมีเรื่องกันมาตั้งแต่สมัยแข่งรถกันที่บางแสน อาวุธปืนที่ใช้ยิงตำรวจบอกว่าไม่ต่ำกว่าห้ากระบอกนะคะ ตอนนี้จะประสานดูภาพจากกล้องวงจรปิด จะได้ทราบตัวมือปืนที่ยิงค่ะ
นี่เหมือนกับ ยุคอดีตเลยเนี่ยน้องไบร์ท
สองแก๊ง
มีแก๊งมาดวลปืนกันอะไรอย่างนั้นหรือไม่ประการใดตำรวจบอกนะครับ นี่เที่ยงคืนครึ่งปทุมธานี เวลาเดียวกันประมาณเที่ยงคืนครึ่งแต่ที่สมุทรปราการ อันนี้เป็นโจรใจร้ายครับดักใช้มีดฟันมือหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์ หวิดขาดก่อนจะชิงรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเนี่ยน้องไบรท์
จุดเกิดเหตุพบรอยเลือดอยู่กลางถนนมีรองเท้าแตะแล้วก็มีเศษเบรกมือของรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกกระแทกล้มจนหักนะคะผู้บาดเจ็บทราบว่าถูกคนร้ายถูกฟันเข้าถูกคนร้ายฟันเข้าที่มือค่ะเป็นข้อมือข้างขวาเกือบจะขาดนำส่งโรงพยาบาลทราบชื่อต่อมาคือคุณไตรรัตน์หรือว่าคุณเก่งชาตะรูปะอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะก็อย่างที่บอกข้อมือข้างขวาเกือบขาดเลยค่ะแล้วก็ตามลำตัวขาท่อนล่างข้างขวามีแผลอีกหลายจุดนะคะผู้บาดเจ็บอยู่ในอาการช็อกไม่สามารถให้การได้
อืม
ถามแฟนคนเจ็บชื่อคุณฉัตรแก้วบอกว่าคุณไตรรัตน์ซึ่งเป็นคนเจ็บเนี่ยมีอาชีพเป็นคนขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ในตลาดปากน้ำก่อนเกิดเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์ เป็นรถของเอ่อนายบอยนะคะไม่ทราบชื่อไม่ทราบนามสกุลจริงเพื่อที่จะไปหานายบอยที่บ้านพักจะเอาเงินไปให้ที่ให้ยืมรถมาขับวินรับจ้างเพราะว่ารถของคุณไตรรัตน์เนี่ยเสียเอาเข้าร้านซ่อมก็ไปยืมรถนายบอย
อืม
ตอนที่นายไตรรัตน์ขับรถกลับมาเพื่อที่จะมาหาแฟนที่บ้านซึ่งอยู่หลังวัดชัยมงคลไตรรัตน์โทรศัพท์มาบอกว่าเดี๋ยวกลับแล้วนะ ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ของนายบอยกลับมาด้วยปรากฏว่ามาถึงจุดเกิดเหตุรถมอเตอร์ไซค์หายไปแฟนบอกมาทราบเรื่องอีกทีก็คือมีมูลนิธิโทรศัพท์มาแจ้งนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดการณ์ว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นวัยรุ่นน่าจะไม่ต่ำกว่าสองคนมาดักรอค่ะตอนที่คนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์มาลำพังก็ใช้โอกาสนั้นลงมือก่อเหตุฟันที่ข้อมือจนกระทั่งรถเนี่ยล้มนะคะ
โอ้โหชิงรถกันด้วยวิธีโหดอย่างนี้เลยเหรอ
อืมแล้วคนเจ็บเนี่ยใช่กระเสือกกระสนหนีเข้าไปหลบอยู่ในป่าหญ้าข้างทางอะค่ะ
ฟันที่ข้อมือเลยเนี่ยนะ
คนร้ายก็เอามอเตอร์ไซค์คนเจ็บขับหนีไปนะคะ
โอ้โห ก็ต้องนึกภาพขี่มอเตอร์ไซค์มาจี้ชิงรถกันวิธีนี้ อันนี้เมื่อคืนนี้นะครับ อ้าว ช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อครับ เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีจะไปดูการเมืองเข้มข้นกันแล้วนะครับกับเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Lift Mistine Dream by อัม อาโมจินเยล อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ทิฟฟี่แผงสีเขียว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรากลูต้าคอมเพล็กซ์แปดร้อย